สาวลำวง ศรีสะเกษหลายมือนี่
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรัก ขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอนลาก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบิน มาทำมาหากิน อยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้า มาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเจ้า มาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแห้งลายสิให้เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า พวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังเขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
สวัสดีครับพิชิต Official วิดีโอนี้อยู่กับผมเหมือนเคยนะครับวิดีโอนี้ผมมาแนะนำให้รู้จักกับสาวน้อย นะครับอีกคนหนึ่งชื่อว่าไอซ์ณัฐนิชานะครับ ไอซ์ณัฐนิชา เอ่อไอซ์เนี่ยเป็น สาวน้อยคนนี้เป็นศิลปินในสังกัดของ เบญจรักษ์เรคคอร์ดของอาจารย์โชค นะครับอาจารย์โชคคนเขียนเพลงนะครับผมเชื่อว่า หลายๆคนหลายๆท่านรู้จักนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ติดตามผลงานของน้องนะครับซึ่งผมคลิปเพลงเพลงที่ผมขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับคลิปวิดีโอนี้เขาไป ผมไม่แน่ใจว่าไปออดิชั่น หรือขึ้นโชว์นะครับน่าจะเป็นการไปขึ้นโชว์อาจจะด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการออดิชั่นไปในตัว นะครับบนเวที ของพ่อดาบสปฐมบันเทิงศิลป์เมื่อวันที่ เมื่อวันที่สามกรกฎาคมนะครับสามกรกฎาคมเป็นเวทีใหญ่ ผมรู้สึกว่าวันนั้นน้องไอซ์ไปกับน้องครีมนะครับ น้องไอซ์ไปกับน้องครีมสองสองสาวเนี่ยสองสาวเนี่ยเป็นเป็นเยาวชนแล้วก็ยังเรียนยังเรียนอยู่นะครับเรียนมัธยมอยู่ ไอซ์ก็ยังเรียนนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าเรียนไปด้วยทำงานร้องเพลงไปด้วยประมาณนี้นะครับเพลงนี้ผมความน่าสนใจความน่าสนใจแน่นอนหนึ่ง หนึ่งเวลาเวลาดูไม่ว่าศิลปิน จะจะเป็นที่รู้จักหรือไม่เป็นที่รู้หรือไม่เป็นที่รู้จักก็แล้วแต่นะครับเมื่อไปยืนอยู่บนเวทีของปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ย ความโดดเด่นจะจะจะ คือจะมีความโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับไม่ มันมันเหมือนกับว่าคือปฐมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าปฐมเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า top three นะครับเรียกว่าเป็น top three the best ของวงวงหมอลำบ้านเรานะครับ the best ของวงหมอลำบ้านเรานะครับเป็นวงที่ล่ำทำนองขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็ คือ top three อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะนะครับอยู่อยู่หนึ่งสองสามเนี่ยคือระดับประเทศอยู่แล้ว นะครับสำหรับปฐมบันเทิงศิลป์ของดาบสอนะครับทีเนี้ย ผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้จักน้องไอซ์ณัฐนิชามาก่อนนะครับไม่รู้ว่าน้องไอซ์เป็นศิลปินหรือเรียนแต่ก็คือไอซ์เนี่ยคือน้องไอซ์ณัฐนิชาเนี่ยอยู่ที่อำเภอเบญจลักษ์อำเภอเบญจลักษ์เนี่ยก็คือติดติดกับอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ผมนี่อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับถัดไปนิดนึงก็เป็นอำเภอเบญจลักษ์นะครับ ก็ก็เลยก็ไปดูพอพอคือไปดูเนี่ยพอไปเห็นคลิปนี้ความน่าสนใจของผมก็คือว่าหนึ่งไอซ์เนี่ยเป็น เหมือนกับเป็น เป็นสาวน้อยที่ผมคิดว่ารูปร่างหน้าตา แล้วก็หุ่นแล้วก็เสน่ห์ นะครับ ภาพที่ present ออกมาใน Facebook หรือแม้กระทั่งตอนที่ร้องเพลงตอนที่ร้องเพลงอาจจะขยับอาจจะยังไม่ได้ขยับมากนะครับ วิดีโอเนี้ยนะครับขึ้นวงปฐมบันเทิงศิลป์เนี่ยหมายถึงขึ้นไปโชว์นะเมื่อวันที่สามสิงหาก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด สัปดาห์ที่ผ่านมาเร็วๆนี่เองนะครับเร็วๆนี่เองแล้วก็ผมคิดว่าน้องเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งก็คือ คือไม่ใช่ศิลปินอาชีพแต่ว่าแต่ว่าดูแล้วเนี่ยดูแล้วดูแล้วเป็นคนมีเสน่ห์นะดูแล้วเป็นคนมีเสน่ห์ นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาหรือท่วงทำนองการร้องบนเวทีแม้กระทั่งเสียงนะครับแม้กระทั่งเสียงเองก็ตามทีนะครับอาจจะยังไม่ใช่ศิลปินอาชีพนะครับแต่ก็เหมือนกับทุกคนศิลปินอาชีพก็ต้องไต่เต้าไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นความน่าสนใจความน่าสนใจที่ผมไปเห็นคลิปนี้ของไอซ์ณัฐนิชาเนี่ยนะครับที่ยืนอยู่บนเวทีปฐมเนี่ยคือหนึ่งผมว่า ผมว่าถ้าสมมุติว่าอันนี้เดานะพี่ๆเพราะว่าเพราะว่าน้องเนี่ยเขายังไม่ใช่ศิลปินแบบเขาไม่ได้อยู่ประถมแต่เขาก็คือเป็นศิลปินนั่นแหละนะครับอาจจะอาจเป็นศิลปินที่อยู่ในค่ายของอาจารย์โชคก็คือเบญจรักษ์เรคคอร์ดน้องก็รับงานปัจจุบันนี้ก็รับงานอยู่นะครับแล้วทีเนี้ย ผมผมมองดูเวลาขึ้นไปร้องอยู่บนเวทีประถมแน่นอนเสียงจะไม่แข็งแรงมากแต่ว่าแต่ว่าหุ่นแต่ว่าหน้าตาได้เสียงได้นะเสียงได้เสียงได้เลยนะครับในความรู้สึกผมมันเสียงได้เลยแหละนะครับเป็นคนเสียงได้เสียงดีเสียงมีเสน่ห์เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ยในมุมมองผมอาจจะอาจจะยังคือยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่คุ้นเคยกับเวทีใหญ่ ลักษณะเหมือนปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ด้วย speed ของอาจารย์ด้วย speed ของดนตรีอาจารย์ดนตรีอาจจะแต่ว่าทำได้ดีมากๆนะครับในความรู้สึกผมเนี่ยคือที่พูดเนี่ยผมไม่รู้จักน้องไอซ์ณัฐนิชานะครับเพียงแต่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนนะครับในมุมมองของผมว่าเฮ้ยไอซ์ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีปฐมเนี่ยผมว่า ผมว่าได้นะผมว่าเฮ้ยผมว่าผมว่าเยาวชนหรือเอ่อ น้องคนนี้เนี่ยนะครับน้องไอซ์ณัฐนิชานี่น่าสนใจนะน่าสนใจ น่าสนใจว่าเฮ้ยขึ้นขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีปฐมเมื่อวันที่สามเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วมีเสน่ห์นะครับหน้าตาของเขาการร้องนะครับอาจจะคืออาจจะยังไม่ได้แข็งมากอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมาก ชั่วโมงบิน หรือประสบการณ์นะครับแต่มองดูแล้วเนี่ยผมว่าไอซ์มีความน่าสนใจมากๆนะครับมีความน่าสนใจเลย เอาพูดง่ายๆในในความรู้สึกผมคือไอซ์สามารถที่จะเป็นนางเอกหมอลำได้เลยอะนะครับ โอ้น่าดูมากน่าติดตามมากก็ผมยังยังยังไม่รู้ story หรือประวัติของน้องมากนะก็คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ฝากทุกคนติดตามนะครับไอซ์เนี่ยเป็นเป็น อยู่ในสังกัดของเบญจลักษณ์เรคคอร์ดของอาจารย์โชคนะครับคนเขียนเพลง search ใน Facebook ได้เลยนะครับไอซ์ณัฐนิชาหรือ เฟซบุ๊กของอาจารย์โชคก็ได้แล้วไปติดตามความเคลื่อนไหวไปติดตามไปติดตามดูน้องคนนี้น้องไอซ์ณัฐนิชานะครับว่าเส้นทางการเป็นศิลปินหรือเส้นทางการเป็นสาวหมอลำเนี่ยเพราะว่าผมดูตอนที่ไปยืนอยู่บนเวทีของของดาบสอเนี่ยของปฐมบันเทิงศิลป์นี่ น้องน่ารักน่ารักมากแล้วก็ดูดีมากๆแล้วก็ดูเด่นมากๆนี่ถ้าสมมุติว่ามีประสบการณ์มากกว่านี้แล้วก็คุ้นเคยแล้วก็ชินเวทีมากกว่านี้เนี่ยการโชว์เนี่ยจะมีเสน่ห์แล้วก็น่าดูกว่านี้มากเพราะรู้สึกว่าน้องหน้าตาอะไรเขาได้หุ่นอะไรเขาได้หมดเลยนะครับฝากติดตามน้องคนนี้นะครับน้องไอซ์ณัฐนิชานะครับผมยังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวแล้วก็ยังไม่รู้ story บนเส้นทางการเป็นศิลปินณปัจจุบันแต่ว่าเอามาแลกเปลี่ยนกันเพราะไปเห็นแล้วชอบไปเห็นแล้วรู้สึกเฮ้ย เฮ้ย น่าสนใจดีนะครับน้องคนนี้น่าสนใจนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้น่าสนใจฝากทุกคนติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ในช่องของ พิชิต Official แล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าดูว่าผมจะนำเสนอศิลปินคนไหนตอนนี้ผมจะนำเสนอหมดไม่ว่าศิลปินคนนั้นผมจะรู้จักหรือไม่รู้จักแต่ว่าพอได้เห็นคลิปวิดีโอสะดุดตาปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยจะพยายามนำมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็นำมา present ในมุมมองของผมนะครับเพื่อที่จะคือมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินเบอร์ไหนระดับไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าชอบแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามัน มันสามารถที่จะนำมาทำคอนเทนต์และพูดถึงได้เยอะนะครับก็คือชอบจริงๆนะครับฝากติดตามน้องไอซ์ณัฐนิชานะครับและฝากดูเส้นทางของของ เด็กสาวคนนี้นะครับว่าจะเดินทางไปบนเส้นทางการเป็นศิลปินบนเวไหนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ